สวัสดีค่ะ ออยคนบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ 12 เมษายน 63 นะคะ ก็วันนี้มีข่าวของธกส.นะคะ ปล่อยเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาทนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ แต่ก็จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะธกส.ปล่อยกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ย 10 บาทต่อเดือน เปิดลงทะเบียน ผ่าน LINE BAAC นะคะ Family เริ่มวันที่ 15 เมษายน 63 นี้นะคะ นายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร กล่าวว่านะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ธกส.จึงได้จัดโครงการนะคะ สนับสนุนสินเชื่อนะคะ ฉุกเฉินวงเงิน 20,000 ล้านบาทนะคะ ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนะคะจำเป็นต่างๆนะคะ และฉุกเฉินในครัวเรือนนะคะ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ 1. ต้องเป็นเกษตรกรและครอบครัวของเกษตรกร 2. วงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท 3. ดอกเบี้ยคงที่เพียงร้อยละ 0.1 ต่อเดือนหรือ 10 บาทต่อเดือน 4. ไม่ต้องใช้หลักประกัน 5. แบ่งชำระหนี้ตามนะคะ ตามความเหมาะสมเช่น รายเดือนงวดละ 429.17 บาท ราย 3 เดือนงวดละ 1,287.50 บาท และราย 6 เดือนงวดละ 2,575 บาท 6. ไม่ต้องส่งเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 เดือนแรกนะคะ นับจากวันกู้ 7. เปิดให้บริการขอสินเชื่อตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 63 8. นัดทำสัญญาตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จนถึง 30 ธันวาคม 63 นะคะ ส่วนวิธีการขอสินเชื่อนะคะ รับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านช่องทาง LINE นะคะ BAAC Family 2. เพิ่มเพื่อนนะคะ ด้วยการสแกน QR Code นะคะ 3. หรือค้นหาเพื่อนด้วย ID @BAAC Family ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ 4. เริ่มลงทะเบียนพร้อมกันนะคะ ในวันที่ 15 เมษายน 63 นะคะ 5. ผู้ประสงค์เข้าร่วมโครงการไม่ต้องเดินทางมาที่สาขาธกส.นะคะ 6 กรณีไม่มีสมาร์ทโฟนของตนเองนะคะ สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนของบุคคลอื่นได้นะคะ บุคคลที่ใกล้ชิดอาทิเช่นนะคะ บุตรธิดา พี่น้องหรือญาติสนิทแทนได้นะคะ 7 ก็คือ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของโครงการได้ที่ call center เลยนะคะ 025550555 นะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่ รับฟังรับชมข่าวสารที่ออยนำมาเสนอ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ